วันนี้ฝนตกครับที่บ้านผมนะฮะวันเสาร์นะครับวันหยุดด้วยนะครับท่านใดก็ตามที่อยู่บ้านแล้วก็ฝนตกด้วยเหมือนกันเนี่ยลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับบ้านผมก็อยู่แถบนนท์นี่แหละฮะ นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวัน matchday ด้วยนะครับแมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์เวลาปรับแล้วนะครับเตะ 4 ทุ่มท่านใดสนใจก็ ไป เชียร์ด้วยกันได้นะครับที่ BG Sport นะครับวันนี้ผมจะอยู่ที่ BG Sport เหมือนเดิมแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลทั้งประเทศจะส่งใจเชียร์ทีมกันที่ Monomax นะครับก็ตามเชียร์ทีมกันได้นะครับลุ้นชนะ 4 เกมรวดแต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ง่าย นะครับคุณจำได้ไหมครับเกมที่มันดูเหมือนว่าเราจะเป็นต่อเกมที่แบบเหมือนว่าเราจะชนะง่ายๆเนี่ยเรามักจะพลาดเกมแบบนี้ครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาปรีวิวกันนะครับว่ามาแต่เจอ Forest แล้วจะรับมืออย่างไรแล้วก็จะต้อง จัดตัวอย่างไรนะครับทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสเข้าใกล้การชนะ 4 เกมรวดนะครับ press con ของรูเบน อโมริมเอามาฝากกันด้วยนะครับรวมถึง ประโยคเด็ดของรูเบน อโมริมที่ไปพูดคุยกับ Stan Sport นะครับอีกหนึ่งสื่อ ที่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าอโมริมให้สัมภาษณ์เยอะมากนะครับแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์กับ Stan Sport แล้วก็มีวาทะเด็ดมาด้วยข่าวซื้อขายนำมาฝากกันเล็กน้อยครับแล้วก็รวมถึง เรื่องราวข่าวดีนะของเอโมโมแล้วก็แม็กควายทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ สวัสดีครับรายการเบรเด็ดปีศาจแดงครับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนนะครับเป็นเดือนรองสุดท้ายของปีแล้วนะครับก็ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วด้วยนะครับแต่ฝนก็ยังตกอยู่ในบางพื้นที่หรือว่าหลายพื้นที่นะครับก็ ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีครับแต่มาฟังข่าวกันดีกว่านะฮะเอาล่ะไปเริ่มกันที่เรื่องของไบรอัน เอมูโมก่อนนะครับเขารับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรนะครับย้ำว่าของสโมสรนะครับไม่ใช่ของพรีเมียร์ลีกนะ เป็นรางวัลที่แฟนบอลโหวตนะครับและเอมูโมชนะผลโหวตนะครับที่ 67% นะครับส่วนอันดับ2เซโนลอมเมนส์ครับ 21% มาไตสเตลิก 8% แล้วก็มาดูสคุนย่า 4% นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่เอมูโมได้รับรางวัลนะครับหลังจากที่ได้ไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนประตูยอดเยี่ยมเช่นกันนี้ก็แฟนบอลแมนยูไนเต็ดโหวตในเว็บไซต์สโมสรนะครับลูกที่ชนะคือลูกของแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ความสวยอาจจะไม่ได้เด่นที่สุดแต่ว่าได้เรื่องของหัวจิตหัวใจ ได้เรื่องของ ความถึงใจของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับที่ ทราบว่าลูกนี้คือลูกที่ชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ครับนะครับฉะนั้นแฟนๆก็โหวตให้ลูกนี้เป็นประตูยอดเยี่ยมนะครับประจำเดือนตุลาคมของสโมสรได้รับคะแนนโหวตถึง 42% ส่วนรางวัลหรรษานะครับที่รูเบนอโมริมนะครับไปชิงกับอาร์เตต้ากับอูไนกับเอเรโอล่านะครับแล้วก็ เป็นรางวัลคอนเทนต์ที่โอ้โหแฟนๆตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะครับว่าเฮ้ยจะได้ไหมเพราะว่าได้แล้วจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ นะครับรางวัลของพรีเมียร์ลีกเนี่ยผลโหวตจะสิ้นสุดในวันจันทร์ที่3พฤศจิกายนนะครับฉะนั้นอาจจะต้องรอหลังวันจันทร์ไปหรือว่าอาจจะเป็นวันจันทร์ถึงจะทราบนะครับว่า ใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนไปทั้งของนักเตะแล้วก็ของทั้งโค้ชนะครับ ไปดูที่ข่าวซื้อขายกันเล็กน้อยนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานผ่าน YouTube ของตัวเขานะครับถึงสถานการณ์ของลูคัส ปาเกต้าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีสื่อนะครับอย่างอินดี้แคล่าซึ่งพักหลังก็กลับฟอร์มเดิมแล้วกลับฟอร์มแบบ tier 4 tier 5แล้วนะครับ เขาโยงแมนยูไนเต็ดกับลูคัส ปาเกต้านี่แหละซึ่งโรมาโน่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการเจรจาที่เป็นรูปธรรมหรือว่าขั้นสูงระหว่างปาเกต้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่โรมาโน่ได้รับมาในตอนนี้แต่ก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะปาเกต้าเนี่ยอาจจะน่าสนใจมากทั้งในเรื่องของบทบาทและคุณภาพแต่ปาเกต้าก็น่าจะมีราคาครับเวสต์แฮมไม่น่าจะปล่อยถูกๆกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมเนี่ยพวกเขาต้องตัดสินใจว่าต้องการทำอะไรอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่บอกนะเกี่ยวกับโอกาสที่จะเข้ามานะครับแต่ว่าในตอนนี้มิดฟิลด์ราคาแพงในตลาดเดือนมกราคมอาจจะเป็นเรื่องยากทั้งนี้ยังมีโอกาสอื่นๆอีกชื่อหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์คือคอนเนอร์ กาลาเกอร์จากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ยังคงเป็นตัวเลือกถ้าแอตเลติโกมาดริดตัดสินใจเปิดทางให้ยืม อันนี้อธิบายต่อเนื่องเลยผมเข้าใจช่องคอมเมนต์จะพิมพ์มาว่าไม่เห็นอยากได้เลยไม่เห็นดีเลยคอนเนอร์ กาลาเกอร์อย่าเอานะ ก็ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่า ผมใช้คำว่านักเตะโดยส่วนมากละกันในตลาดหน้าหนาวเนี่ยถ้าเป็นนักเตะตัวท็อปตัวเนื้อหอมๆตัวที่เขาพร้อมจะดันราคาขึ้นอย่างเช่นในตลาดกองกลางพวกวอลตันบาเลบ้าแอนเดอร์สันอะไรพวกเนี้ย นะครับโดยเฉพาะนักเตะที่เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วฟอร์มดีอ่ะต้นสังกัดเขาโก่งราคาสูง1แล้ว2คือเขามักจะไม่ขายช่วงตลาดหน้าหนาวครับฉะนั้นตลาดหน้าหนาวเนี่ยเขาจะได้ชื่อเป็นตลาดซ่อมหรือว่าตลาดฉุกเฉินก็จะได้ตัวที่ทีมอื่นๆเขาไม่ค่อยใช้มาอาจจะแบบมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างที่แบบตัว key man จะย้ายแต่มันน้อยนะครับในเคสของลูคัส ปาเกต้าเนี่ย คือตามรายงานเนี่ยนะครับ จากอินดิเคล่าก่อนหน้านี้ซึ่งก็ฟังหูไว้หูนะเขาบอกว่าปาเกต้าก็อยากจะ หาโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปแหละเพราะว่า ตามตรงคือเวสต์แฮมตอนนี้ผลงานในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ดี นะครับอย่างที่ทราบกันก็คือตอนนี้อันดับของเวสต์แฮมนะครับอยู่ในโซนล่างของตารางแล้วนะครับอยู่อันดับรองสุดท้ายรองบ๊วยอันดับ19ของตารางนั่นก็คือประเด็นหนึ่ง อีกหนึ่งประเด็นก็คือทางปาเกต้าตอนนี้นะครับมีปัญหาอยู่ก็คือว่าตอนนี้ FA หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับกำลังจะเปิดฉากสอบสวนเรื่องการละเมิดกฎการเล่นเดิมพันของลูคัสปาเกต้า นะครับซึ่ง กรณีเนี้ยมันทำให้ปาเกต้าถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติบราซิลในชุดที่จะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับโบลิเวียแล้วก็เปรูในเดือนนี้ไปแล้วเพื่อให้ปาเกต้าจัดการกับปัญหาตัวเองไปก่อนฉะนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งคือปาเกต้าก็อาจจะย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้นนะครับและอาจจะอยากย้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็2ก็คือมันมีเรื่องส่วนตัวเรื่องนอกสนามด้วยนะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าตอนนี้ปาเกต้ากับแมนยูไนเต็ดมันห่างไกลครับยังไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงกันเลย แต่ก็ต้องดูว่าตลาดเดือนมกรานะครับจะไปหามิดฟิลด์ไหมบางท่านถามว่าเฮ้ยวิงแบ็กก็สำคัญไม่ไหวแล้วกับแพทริกดอกูไม่ไหวแล้วกับดาโลก็เดี๋ยวรอตามข่าวกันครับว่าในช่วงเดือนมกราเนี่ยจะมีข่าวกับวิงแบ็กบ้างหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีวิงแบ็กครับแต่เราเลือกที่จะเพิ่มความสดชื่นให้กับเราในแต่ละวันได้นะครับฝากไว้นะครับกับทาง Arabus Speed ครับก็นี่คือเขาเรียกว่าไง สิ่งสำคัญเลยในการทำให้เราสดชื่นขึ้นในช่วงเวลาที่ดูฟุตบอลครับเชียร์เข้มทุกแมตช์นะครับแบบกระป๋องเนี่ย Arabus Speed มี 2 รสชาตินะครับ original หอมนุ่มกลมกล่อมแล้วก็เอสเปรสโซ่สีเขียวที่ผม ถืออยู่ในคลิปนะครับหอมเข้มเต็มรสกาแฟครับขนาด 140 มิลลิลิตรนะครับราคา 10 บาทแล้วก็ 180 มิลลิลิตรราคา 15 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Big C Jiffy ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศนะครับหรือว่าช่องทาง Dutchmill Delivery ยังไงฝากไว้กับทาง Arabus Speed นะครับฝากไว้กับทาง Suzuki Fronx ครับวันนี้ถ้าท่านใดก็ตามรู้สึกว่าโอ้โหเป็นวันหยุดแล้วก็อยากจะไปเที่ยวแล้วก็อยากจะหารถสักคันหนึ่งฝาก Suzuki Fronx The Iconic Drive นะครับนี่คือนิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support ครับ All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากเครื่องขนน้องชัยไข่ Grooming ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อครับให้คุณได้สารมั่นใจไปกับไข่ Grooming นะครับเอาล่ะไปติดตาม press con ของรูเบน อโมริมกันต่อนะครับซึ่ง ผมจะคัดคำถามที่น่าสนใจก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอโมริมตอบมายาวมากคลิปเต็มตรงนี้เนี่ยโอ้โห15 นาทีแต่จะเอาคำถามที่ผมว่าเหมาะที่จะมาเล่าให้แฟนช่องก็แล้วกันนะครับ คำถามแรกคือเขาบอกว่าลุคชอทำผลงานได้คงเส้นคงวาแล้วก็ยอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้นี่คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวถามครับ อีกไม่นานทีมชาติอังกฤษก็จะประกาศรายชื่อคุณคิดว่าชอควรจะได้กลับไปติดทีมชาติไหม อามริมบอกว่ามันยากครับทั้งที่นี่ก็ยากที่โปรตุเกสก็เหมือนกันผมก็เจอคำถามแบบเดียวกันเกี่ยวกับนักเตะในทีมมันเป็นเรื่องยากมากที่จะเลือกนักเตะเพราะไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตามถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมชาติเดี๋ยวก็จะมีคนชี้นิ้วใส่คุณอยู่ดีไม่ว่าคุณจะเลือกคนนี้หรือว่าอีกคนหนึ่งก็ตาม อังกฤษเนี่ยมีนักเตะดีๆเยอะมากนะครับถึงขนาดเลือกได้2ทีมที่มีศักยภาพพอจะคว้าแชมป์โลกได้เลยผมเข้าใจดีว่ามันเป็นงานที่ยากสำหรับพวกคุณเหมือนกับที่มันยากสำหรับพวกเราที่โปรตุเกสนั่นแหละแต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของมุมมองขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของคุณวิธีที่คุณเนี่ยมองคู่แข่งใน2เกมข้างหน้าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อประเภทของนักเตะที่คุณอยากจะเรียกติดทีมฉะนั้นผมคิดว่าเขาควรได้ไปนะแต่ก็มีนักเตะอีกหลายคนที่สมควรจะได้ไปเหมือนกันสำหรับผมเนี่ยแน่นอนว่าผมอยากเห็นชอติดทีมชาติแต่ขณะเดียวกันผมก็อยากเห็นชออยู่ที่นี่ด้วยอยู่ซ้อมกับผมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายไปกับผมแล้วก็พร้อมสำหรับเกมของผมพูดตรงๆนะครับผมก็เห็นแก่ตัวนิดหน่อยละในเรื่องนี้เพราะถ้าเขาไม่ได้ไปทีมชาติสำหรับผมก็โอเคเลยเพราะผมจะสามารถควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้ดีกว่าก็คือไม่อยากให้ชอเจ็บกลับมานั่นแหละถ้าไปนะครับคำถามต่อไปครับตอนนี้ทีมของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากแต่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปอย่างไรก็ตามคุณก็ยังคงยึดมั่นในแนวทางของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่ง คุณบอกว่าคุณเนี่ยมีแผนคุณเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยมีแนวคิดของตัวคุณเองคุณดูเป็นคนที่สุขุมมากแต่หลังจากที่มีคำวิจารณ์มากมายเกี่ยวกับคุณที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีส่วนหนึ่งในใจบ้างเลยเหรอครับที่อยากจะพูดว่าเห็นไหมก็ผมบอกแล้วเพราะว่าโอเคอธิบายความก่อนคือก่อนหน้านี้ ผู้สื่อข่าว เขาก็พยายามตั้งคำถามเฮ้ยระบบนี้เหมาะสมไหมแนวทางนี้มันใช่หรือเปล่าควรจะปรับเปลี่ยนไหมตอนที่ผลงานไม่ดีนะครับแต่ตอนนี้พอผลงานดีแล้วนะครับอาโมริมอยากจะแบบ เขาเรียกว่าไงบลัฟกลับหรือเปล่าก็ผมบอกแล้วว่าปัญหาไม่อยู่ที่ระบบอะไรอย่างเงี้ยผู้สื่อข่าวก็ถามแบบเนี้ยเพื่อให้อโมริมตอบอโมริมบอกว่าไม่เลยครับคือไม่ได้อยากจะไปเขาเรียกว่าไงบลัฟคือนักข่าวนะเพราะผมรู้ดีว่าอีกแค่2สัปดาห์ทุกอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้สมมติแมนยูไนเต็ดแพ้หรือเสมอขึ้นมาคราวนี้เสียงวิจารณ์เรื่องระบบก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับแล้วพวกนักข่าวก็จะมาบอกว่า นี่ไงเห็นปะสุดท้ายปัญหามันเกิดขึ้นที่ระบบอีกหรือเปล่า นะครับแล้วคุณก็อาจจะบอกก็ได้ว่าเห็นปะพวกผมพูดถูกพวกผมคือนักข่าวนะพวกผมพูดถูก นะครับสุดท้ายอ่ะพวกผมนักข่าวก็บอกคุณแล้วว่ามันอยู่ที่ระบบอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสิ่งที่อโมริมจะบอกก็คือ ท้ายที่สุดถ้าผลงานกลับมาแย่อีกอ่ะคนก็จะมาตั้งคำถามเรื่องระบบเหมือนเดิมมันก็จะวนลูปอยู่แบบนั้นอโมริมบอกว่าผมแค่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าผมอยากทำสิ่งต่างๆอย่างไร ผมมาพูดแบบเดิมมาตลอดคือถ้าคุณมองอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาก็มีระบบ 4-3-3 แล้วค่อยๆพัฒนาเป็น ระบบอื่นจากตรงนั้นซึ่งผมเองก็ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันสำหรับผมเนี่ยระบบคือ 3-4-3 ที่จะเปลี่ยนไปตามคู่แข่งในแต่ละเกมผมแค่ต้องการเวลาเหมือนกับผู้จัดการทีมทุกคนและบางทีแนวทางของผมอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นกว่าที่ผู้คนจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของมัน มีผู้จัดการทีมบางคนที่เข้ามาคุมทีมใหม่และ4เกมแรกก็สามารถชนะได้3แพ้1ซึ่งบางทีมันก็มีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเกมเจอกับลิเวอร์พูลเราก็มีโชคอยู่บ้างแล้วเนื้อเรื่องหรือว่ากระแสทั้งหมดมันก็เปลี่ยนไปทันทีฉะนั้นผมเข้าใจวงการฟุตบอลดีนะครับผมก็แค่ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมและสำหรับสโมสรก็เท่านั้นเอง คำถามต่อไปนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าตอนต้นฤดูกาลเนี่ยคุณตั้งเป้าไว้ว่าจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปตอนนี้ชนะมา3นัดติดแล้วเนี่ยเป้าหมายของคุณหมายถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าครับ อโมริมบอกว่าไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยคือการไปเล่นในยุโรปก็เพราะว่าหลายเหตุผลครับ สโมสรของเราเนี่ยจำเป็นต้องได้ไปเล่นเวทียุโรปมันเป็นเรื่องยากมากนะที่จะรักษาผลงานให้อยู่ในระดับสูงต่อเนื่องลองนึกดูนะว่าผมมีคอบบี้เมนูที่ตอนนี้ได้ลงเล่นในจำนวนนาทีเท่านี้เขายังต้องการเกมมากกว่านี้เพื่อที่ผมจะสามารถหมุนเวียนนักเตะได้เพราะถ้ามีแค่เกมเดียวต่อสัปดาห์เนี่ยมันยากมากที่ผมจะถอดนักเตะคนหนึ่งออกเพื่อใส่อีกคนลงไป แต่ถ้าเรามีเกมมากขึ้นเราจะสามารถแบ่งเวลาจัดการกลุ่มนักเตะได้ในแบบที่แตกต่างออกไปเราก็เลยพยายามใช้ช่วงเวลาที่มีอยู่ตอนนี้ในการฝึกซ้อมทีมให้ดีขึ้นเพื่อให้พร้อมสำหรับการเล่นฟุตบอลยุโรปในอนาคตแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องไปยุโรปให้ได้การติด top four ในสถานการณ์ตอนนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับเราแค่ต้องโฟกัสที่การชนะเกมต่อไปแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง คำถามต่อไปครับผู้สื่อข่าวถามว่าขอกลับไปที่ประเด็นที่ ร็อบ ดอลสันนะครับก็คือผู้สื่อข่าวอีกคนพูดถึงหน่อยทำไมคุณถึงเชื่อมั่นในระบบ 3-4-3 ครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่าระบบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าผมไม่คิดว่าคุณเคยอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดมาก่อนนะ อันนี้ถามดีอโมริมตอบแบบนี้ครับ ไม่ครับคือผมคิดว่าการหมุนเวียนตำแหน่งนักเตะในทีมเนี่ยมันง่ายขึ้นสำหรับผมเพราะผมใช้เวลาคิดเกี่ยวกับมันเยอะมากผมไม่ได้มองว่ามันเป็นระบบ 3-4-3 หรอกนะคือไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ระบบ 3-4-3 หรือเป็นแค่ตัวเลข 3-4-3 อ่ะแต่ผมมองมันในฐานะจุดเริ่มต้นของแนวคิด มันเริ่มจาก 3-4-3 ก็จริงแต่จากนั้นเนี่ยคุณก็จะแล้วอมริมกำลังจะอธิบายต่อผู้สื่อข่าวก็ถามแทรกมาอีกทีนะครับว่าแต่ทำไมมันต้องเป็นฐานของ 3-4-3 อ่ะคือทำไมมันต้องมันเริ่มจาก 3-4-3 มันเริ่มจาก 4-2-3-1 ไม่ได้เหรออะไรแบบนี้ อมริมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ย โน้ตไว้นะครับผมอธิบายเพิ่มว่าอมริมคงไม่อธิบายทั้งหมดหรอก คงเพราะผมใช้เวลาเล่นในระบบแบบนั้นมานานมากพอเริ่มคิดเรื่องระบบการเล่นก็ไม่มีใครใช้ 3-4-3 กันเลยตอนนั้นมันเลยทำให้ผมเข้าใจวิธีหมุนเวียนนักเตะได้ดี แม้แต่ตอนที่เราซื้อนักเตะเนี่ยถ้าคุณมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนมันจะง่ายมากที่คุณจะชี้ได้เลยว่านี่แหละคนที่ผมต้องการแล้วสิ่งนี้จะช่วยคุณได้เยอะมากเพราะถ้าวันนี้คุณเล่น 4-3-3 แล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็น 4-4-2 มันก็จะยากมากในการหานักเตะที่มีคุณสมบัติเหมาะกับระบบเหล่านั้นฉะนั้นเนี่ยอมรินทร์บอกว่าผมเลยพยายามใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีเพื่อหานักเตะที่เข้ากับแนวทางการเล่นแบบนี้ให้ได้มากที่สุดครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ และที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนั้นเกี่ยวเนื่องกับ 3-4-3 นี่แหละ ผมรู้ว่าคุณต้องโฟกัสกับเกมนัดถัดไปก่อนเป็นหลักแต่ว่าในฐานะหัวหน้าโค้ชหรือผู้จัดการทีมเนี่ยหนึ่งในหน้าที่ของคุณคือการวางแผนด้วย มองไปถึงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เนี่ยคุณอยากได้กองกลางเข้ามาเพิ่มไหม ที่มันเข้ากับระบบ 3-4-3 ของคุณเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการยืมตัวก็ตามอโมริมบอกว่าโอ้ยไม่รู้เลย ผมไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แม้แต่ภายในสโมสรของเราเองก็ตามคุณก็รู้ว่าเรามีฟุตบอลโลกนักเตะบางคนไม่ได้ลงเล่นและพวกเขาอาจจะขอย้ายออกก็ได้ฉะนั้นผมต้องบริหารจัดการทุกอย่างและแน่นอนว่าเราก็อยากจะดึงนักเตะเข้ามาเสริมแต่ทุกคนที่นี่อยากได้คนที่เรามองเห็นอนาคตระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ซื้อใครสักคนเข้ามาเพียงแค่เพราะตอนนี้หรือว่าเพราะว่ามันเดือนธันวาเราจำเป็นต้องมีตำแหน่งเฉพาะหน้าสักคนที่เสริมเข้ามาคือไม่ใช่แค่ซื้อมาเพื่อใช้แค่ตอนนี้แต่ว่าทุกคนที่ย้ายมา สโมสรจะมองถึงอนาคตระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆอันนี้คือสิ่งที่อโมริมบอกนะครับ แนวคิดของเราคือต้องซื้อนักเตะที่เรามั่นใจว่าจะไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราคิดไว้ผมไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แน่นอนว่าเราคิดอยู่เสมอว่าจะพัฒนาทีมไปอย่างไรและเมื่อถึงเดือนมกราคมตลาดเปิดเราก็มีโอกาสทำบางอย่างได้ครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าตอนที่คุณใกล้จะครบปีแรกในตำแหน่งผู้จัดการทีมมีช่วงไหนบ้างไหมที่คุณเคยสงสัยว่าตัวเองจะทำครบ1ปีที่นี่ได้จริงๆอโมริมบอกว่ามันพูดยากนะบางครั้งในบางช่วงผมก็รู้ว่าคุณจะเอาตรงนี้ไปเขียนแต่ก็มีช่วงเวลาที่ยากมากการแพ้หลายเกมติดกันมันยากสำหรับผมจริงๆเพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่เรามีเมื่อปีที่แล้วการเอาความสนใจทั้งหมดไปลงที่ยูโรปาลีกแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้แชมป์มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมดังนั้นก็มีบางช่วงที่ผมรู้สึกหนักใจมากและคิดว่าบางทีนี่อาจจะไม่ใช่ทางของผมเหมือนกัน แต่วันนี้มันตรงกันข้ามเลยนะคุณสามารถเอาไปเขียนได้เลยวันนี้ผมรู้สึกดีมากและผมรู้ว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผมกับการได้มาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้อโมริมบอกเลยนะนักข่าวเอาตรงนี้ไปเขียนได้เลยและผมอยากอยู่ที่นี่แต่เพื่อสิ่งนั้นผมต้องเอาชนะเกมกับฟอเรสต์ได้ก่อนเพราะอโมริมก็รู้ว่าถ้าแพ้ถ้าเสมอมาเสียงวิจารณ์ก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม อีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ คุณพูดไปแล้วเกี่ยวกับปัญหาหนึ่งคือการที่นักเตะไม่ได้ลงเล่นหลายเกมทำให้คุณไม่สามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ตามปกติ ผู้เล่นสำรองที่อยู่บนม้านั่งเนี่ยก็เฉลิมฉลองชัยชนะไม่ต่างจากผู้เล่นในสนามเลยเราเห็นจอชัวเซิร์กซีที่แอนฟิลด์ดีใจสุดเหวี่ยงหลังชนะเกมนั้นซึ่งอันนี้โน้ตว่าเกมเองเล่าให้ฟังว่าเซิร์กซีอยู่ข้างหน้าเกมด้วยเกมก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวถามอโมริมต่อคุณจัดการให้ผู้เล่นเหล่านี้มีแรงจูงใจเบื้องหลังอย่างไรเพราะบรรยากาศรอบๆสนามเนี่ยดูสดใสขึ้นมากบรรยากาศรอบๆสนามซ้อมก็ดูดีขึ้นเหมือนกัน อโมริมบอกว่าก่อนอื่นเลยนะพวกเขาเข้าใจว่าผมแสดงให้เห็นว่าใครก็สามารถลงเล่นได้ และทุกคนต้องทำสิ่งเดียวกันคือไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะนะ แต่ก็มีบางสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าสถานะหรือชื่อเสียงอะไรต้องทำถ้าอยากเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนั่นช่วยจัดการกลุ่มนักเตะได้ดีขึ้น จากนั้นเนี่ยผมก็พยายามอธิบายกับนักเตะตลอดเวลาว่าเราไม่ได้เล่นแค่วันนี้หรือปีนี้เท่านั้น แต่เพื่อฤดูกาลต่อๆไป ฉะนั้นพวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วเราเนี่ยกำลังอยู่ในสิ่งที่ใหญ่กว่าการแข่งขันเพียงเกมเดียวหรือฤดูกาลเดียว พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของเรา และผมก็แสดงให้เห็นด้วยว่าคาเซมิโร่ไม่ได้อยู่ในตัวจริง เขาถูกมองข้าม แต่สุดท้ายเขาต่อสู้จนได้ตำแหน่ง และเมื่อคุณได้ตำแหน่งนั้น คุณก็จะได้ลงเล่น ฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยช่วยให้พวกเขาเข้าใจว่าผมพยายามยุติธรรม และพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พิเศษมากๆ นั่นคือการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งที่อโมริมพยายามจะบอกจาก ส่วนนี้นะครับ หรือว่าคำตอบนี้ก็คือว่า ถ้าสมมตินักเตะคนไหนอ่ะซ้อมดีพอแล้วก็สู้มากพอ เขาคนนั้นก็จะได้โอกาสลงเล่นนะครับ ก็ไม่ได้มีการแบบ อันนี้จากสิ่งที่อโมริมพูดนะ แต่ความเป็นจริงข้างในไม่รู้นะครับ ว่าจะมีลูกหลงลูกรักอะไรที่แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่า แต่ว่า เขาบอกว่าถ้าคนที่ซ้อมดีพอหรือผลงานดีพอ ก็เขาก็แฟร์พอที่จะให้ลงสนาม นี่คือสิ่งที่อโมริมพูดนะครับ อันนั้นคือ press con ครับ แต่ว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งที่อโมริมอ่ะเขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Stan Sport นะครับ และมันมี quote ที่น่าสนใจตรงนี้ครับ มันตัดมาแค่บางส่วนนะ อโมริมเขาบอกว่า คือผมไม่แน่ใจผู้สื่อข่าวถามว่าอะไร แต่ผู้สื่อข่าวน่าจะถามประมาณว่า เอ้ย ตอนนี้ คุณมีแต้มเหนือกว่าลิเวอร์พูลนะ มันเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้แหละนะครับ นี่คือ quote ของอโมริมนะครับ แล้วก็เป็นคลิปจริงๆ คือเขาพูดจริงๆจากปากเขา อันนี้ไม่ใช่อยู่ดีเป็นการเอา fake quote มาแน่ๆนะครับ เพราะว่ามีวิดีโอแล้วก็มีคลิปจาก Stan Sport Football มาชัดเจน อโมริมบอกว่าคือ ผม ไม่ได้ ให้ความสนใจกับการอยู่เหนือลิเวอร์พูล มาก เท่ากับสิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการชนะทุกเกม นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะ จบในอันดับที่สูงที่สุดของลีก คือผมอยากจะอยู่ในจุดที่เป็นแชมป์ของพรีเมียร์ลีก อันเนี้ย ผมว่าอโมริมพูดระยะยาว นะครับ ซึ่งโอเค ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ ใช้คำว่า มันอาจจะถูกนำมาพาดหัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบางทีผมคิดว่าอโมริมอาจจะอยากให้ มันเป็นแบบนั้นก็ได้ นะครับ แต่มันน่าจะไม่ใช่ซีซั่นนี้หรือเขาไม่ได้พยายามจะ ตั้งเป้าระยะสั้นว่าซีซั่นนี้ต้องเป็นแชมป์แต่สิ่งที่เขาพูดคือณตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เขาต้องการ คือชนะทุกเกม I just want to win every game ตอนนี้เขาต้องการชนะทุกนัดนะครับ และ เป้าหมายของเขาคือ ในระยะยาวนะซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคือการจบอันดับที่ดีที่สุดในลีก นะครับอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะอธิบายแบบนี้ เขาคงไม่น่าจะ บอกว่าเฮ้ยซีซั่นนี้เราต้องเป็นแชมป์ลีก นะครับแต่เพียงแต่ว่าระยะยาวอ่ะผมว่า กุนซือใครก็ตามที่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ พวกเขาก็อยากจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งนั้นแหละแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่อโมริมพูดอ่ะ ไม่น่าใช่ตอนนี้แต่ถามว่าฝันของเขาหรือเป้าหมายของเขาอ่ะเขาอยากเห็นแมนยูไนเต็ดเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับแน่นอนว่ากุนซือทุกคนที่มาคุมอ่ะก็อยากจะเห็นทั้งนั้นแหละอันนี้คือ quote ของอโมริมอีกจุดหนึ่งจาก Stand Spot นะครับที่นำมาฝากกันนะครับ เอาล่ะทีนี้ขออนุญาตพามาดูการจัดทีมและการ preview นะครับเอาเป็นว่านี่คือทีมที่แฟนช่องโหวตกันมาเมื่อวานใน live vote นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นทีมของผมนะ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เปลี่ยนเลยครับผมเห็นด้วยกับแฟนช่องที่โหวตกันมาเมื่อวานนี้นะครับทีมของผมที่คิดว่าผมชอบก็น่าจะเป็นทีมนี้ เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นทีมนี้เหมือนกัน นะครับซึ่ง มันมีตำแหน่งที่แบบบางท่านก็คงจะถามแหละแนทชอบโล่เหรอ แนทเชียร์โล่เหรอ นะครับคือผมว่าเอาตรงๆจากดูเกมที่มันผ่านมาคือโล่ก็แย่นะแต่ผมว่าดอกูภาคหลังคือหนักกว่าโล่อะนะครับฉะนั้น2ดอเนี่ยแย่ทั้งคู่แต่ถ้าให้ผมกลั้นใจเลือกจริงๆผมก็เลือกโล่นะครับบางท่านอาจจะถามทำไมไม่ลองมาเลเซีย คือโอ้โหมาเลเซียยังไม่เจอเกม พรีเมียร์ลีกมันนานมากแล้วครับ นะฉะนั้นโอ้โหกับนักเตะที่มันห่างหายจากเกมไปนานอะ โล่ยังดีกว่าในความคิดผมนะ ครับในส่วนของ มิดฟิลด์เนี่ยก็น่าจะเป็นคู่นี้ครับคาเซมิโร่กับบรูโน่ด้านบนก็คุนย่าเอโมโมแล้วก็เบนยามินเชสโก คิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับส่วนฟอเรสเนี่ยเขาขาดแค่โอลาไอนาคนเดียวผมขออนุญาตใช้ฟอเรสเป็นขาวดำนะครับเพราะว่าเสื้อเยือนเขาเป็นขาวดำบางท่านอาจจะสงสัยว่าแนทฟอเรสเป็นเจ้าบ้านแมนยูต้องเป็นเสื้อเยือนสิคือ <laughs> กระดานเนี้ยผมเซตแมนยูว่าเป็นเสื้อแดงตลอดผมก็เลยขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> นะครับอันนี้ให้ทราบโดยทั่วกันคือในกระดานเนี้ยทุกทีมที่เจอกับแมนยูเต็ดจะเป็นทีมเยือนหมดนะไม่งั้นสีมันจะทับกันนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตปรับฟอเรสเป็นสีขาวดำเพราะผมรู้เข้าใจว่าฟอเรสเล่นในบ้านแล้วเราเยือนแต่ว่าเพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ก็น่าจะมีแบบนี้ครับแมตต์เซลส์มูริโอมิเลนโควิชนะครับวิลเลียมชินเชนโกตรงกลางก็เอเลตแอนเดอร์สันเดี๋ยวแฟนแมนยูเต็ดก็ไปรอดูฟอร์มกันกับดักลาสลุยส์นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีมอร์แกนกิฟส์ไว้นะครับมีคารามาซอนโอดอยแล้วก็ไดเอนดอยหน้าเป้าก็เป็นทางอีกอร์เฮซุสนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าฟอเรสจะเล่นแน่ๆคือพวกเขามาตั้งรับครับพวกเขารับเหนียวแน่นแน่นอน นะครับคุณจะเห็นลักษณะการเล่น แบบนี้ครับคุณจะเห็น 4-4-1-1 นะครับหรือไม่ก็ 4-5-1 นะครับยืนแพ็กกันแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าชอนไดจะมา แบบ low block ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเขาจะมาเล่นแบบนี้ นะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับ ส่วนมากพักหลังเนี่ยแมนยูไนเต็ดมักจะใช้บอลยาวอยู่แล้ว อันนี้หลายท่านรู้เพราะว่าเรา บิวอัพไม่ค่อยเก่ง นะครับ แต่ทีเนี้ยผมว่าชอนไดทำการบ้านว่ะ แล้วคุณอย่าลืมนะว่าชอนไดอ่ะเขาเป็นปรมาจารย์เรื่องบอลยาวเว้ย นะครับ ฉะนั้นน่ะผมว่าเขาหาทางจัดการกับบอลยาวแมนยูไนเต็ดแน่ๆ ถ้าจะไปเล่นมุกเดิมคือ ใช้บอลยาวอย่างเดียวทั้งเกม ผมว่า ทั้งบอลแรกและบอล2อาจจะเจอลุมสกรรม แล้วสุดท้ายอ่ะเราอาจจะเสียบอลคืนให้ฟอเรส ก็ได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะทำได้ไม่ดีแต่เราอาจจะ จำเป็นต้องทำก็คือการ build up ผมเข้าใจว่าเรา build up ไม่เก่ง ซึ่งเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปเลย นะครับ แต่ว่า เกมนี้บางทีอโมริมอาจจะต้องยืดหยุ่นแล้วก็เอาตำราเดิมกลับมาใช้บ้าง ก็คือการต่อบอล ซึ่งโอเคผมเข้าใจว่าบางคนไม่เหมาะกับการต่อบอลนะ แต่นักเตะบางคนน่ะอย่างเช่นลุคชอ คุนย่านะครับเอมบูโม อามัดโยโรเนี่ย คือคุณจะเห็นว่าเนี่ย นะครับชอคุนย่า เอมบูโม อามัดโยโรเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เอาบรูโน่ไปเชื่อมได้เนี่ยเพราะว่านักเตะเหล่านี้กับการเล่นบอลสั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องทำในบางจังหวะ นะครับทีเนี้ยพอคุณเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไปรับต่ำมากๆนะสิ่งที่ ผมว่ามันอาจจะส่งผลคือลูกยิงไกลฉะนั้นช็อตมหัศจรรย์ลูกยิงไกลของคุนย่าของเอมบูโมจากนอกกรอบอาจจะเป็นการเบิกร่องนะครับในการทำประตูฟอเรสผมว่าลูกยิงไกลของบรรดามิดฟิลด์จะมีส่วนสำคัญมากส่วนเบนยามินเชสโก้เนี่ยการสู้บอลแรกนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วผมว่าเราจะมีบอลยาวอยู่แล้ว 100% นะในจังหวะที่เชสโก้ต้องสู้กับมิเลนโควิชกับมูริโญ่นะครับแต่ว่า ก็ในมุมผมนะ อย่าใช้บอลยาวทุกจังหวะเพราะผมว่าฟอเรสเขาน่าจะอ่านมาแล้วนะครับแล้วเขาน่าจะเตรียมการมาแล้วฉะนั้นในมุมผมคือเราอาจจะต้องซ้อนแผน ถ้าเกมนี้เราใช้บอลสั้นให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วฟอเรสไม่ได้เตรียมมาเราใช้บอลสั้นเราพยายามล่อให้เขา ดันขึ้นสูงมานะครับพื้นที่มันจะเปิด นะพื้นที่มันจะเปิดถ้าเราล่อให้เขาดันขึ้นมานะครับเขาไม่ดันอยู่แล้วแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ย เราพยายามที่จะเล่นบอลกับพื้นมากขึ้นแล้วพยายามให้เขามาไล่เพราะสุดท้ายอ่ะต่อให้เขาจะ low block ยังไงแต่ถ้าเราเคาะบอลไปมาเขาต้องพยายามไล่อยู่แล้วแล้วก็มีตัวไล่อย่างเอเลียตแอนเดอร์สัน ถ้ามีตัวไล่นะครับแล้วเขาทิ้งพื้นที่ตัวเองมาเนี่ยมันอาจจะเกิดพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษซึ่งเป็นพื้นที่โจมตีของแมนเต็ดก็ได้หรือบางทีอาจจะใช้นี่เลยครับอามัดนะครับในการแตกโซนเกมรับตรงนี้นะครับเอาอามัดเนี่ยดึงวิงแบ็กฝั่งซ้ายเขาออกฟูลแบ็กฝั่งซ้ายเขาออกมาแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เอมบูโมนะครับหรือว่าบรูโน่อาจจะสอดเข้าไปนะครับลูกครอสอาจจะ เป็นหนึ่งจุดที่อยากจะใช้โจมตี แต่ผมรู้สึกว่ามูริโญ่กับมิเลนโควิช น่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้แล้วก็รออยู่แล้วนะครับคุณอย่าลืมว่าบอลชอนไดส์เล่นยังไง ฉะนั้นผมอยากให้ใช้การต่อบอลใช้พื้นที่ half space ใช้การ cut back นะครับแล้วพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษ อาจจะเป็นพื้นที่โจมตีของนักเตะ 3 คนนี้ หรืออาจจะเป็นบรูโน่หรืออาจจะเป็นคาเซก็ได้นะครับลูกยิงไกลอาจจะเป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือบอล set piece ลูกเตะมุมฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะส่งผลต่อรูปเกมได้เช่นกันนะครับยังไงก็ ยังเชื่อนะว่าถ้าเล่นเต็มที่มาแต่จะชนะได้นะครับแต่ก็ขณะเดียวกัน ใช้คำว่า อย่าประมาทนะครับและผมคิดว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ติดตามกันในช่วง 4 ทุ่มวันนี้ ผม ยังหวังว่าแมนเต็ดจะชนะนะครับถ้าเกมแบบนี้เจอกับทีมล่างของตารางแล้วเราผ่านไปได้ผมว่าโอ้โห นัดต่อๆไปมันก็จะฉลุยมากขึ้นนัดที่เราคิดว่าเฮ้ยชนะแน่ๆผ่านแน่ๆสุดท้ายมักจะตกม้าตายอย่าพลาดกับเกมนี้ถ้าเราผ่าน Forest และอย่าลืมนะครับซีซั่นก่อนเราโดน Forest 2นัดเย้าเยือนเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เรา ทำผลงานด้วยไม่ดีครับในซีซั่นที่แล้วฉะนั้นเกมนี้ต้องผ่านให้ได้4 ทุ่มเจอกันนะครับผมจะอยู่ที่ BG Sport นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่จะเชียร์ทีมก็รวมพลกันที่ Monomax ไปเชียร์ทีมนี้ของเราด้วยกันนะครับประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่เจอกันอีกทีก็ Bloody Hell เลยครับหลังเกมเจอ Forest วันพรุ่งนี้วันนี้เชียร์ฟอร์ให้สนุกครับลาไปก่อนสวัสดีครับ